อืม อาจจะไม่มีผีก็ได้นะเนี่ย อืม อ่ะ เอาเดี๋ยว เฮ้ย สวัสดีครับผม JOETHz ครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่าตำนานผี Big Smoke ให้ทุกคนได้รับชมนะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ ส่วนคนที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนนะ ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวมารับชมกันเลยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโกดังของ Big Smoke นะ หรือพูดง่ายๆก็คือบ้านของ Big Smoke หรือที่กบดานของ Big Smoke นั่นแหละนะฮะนี่ก็คือเหตุการณ์หลังจากที่ Big Smoke ได้เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ เขาว่ากันว่าในสถานที่นี้ยังคงมีวิญญาณของ Big Smoke ที่วนเวียนว่ายตายจากอยู่ตรงนี้อยู่นั่นเองครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ว่าสถานที่นี้นะฮะยังมีวิญญาณของผี Big Smoke อยู่หรือเปล่านะฮะ ถ้าเจออาจจะต้องทำการปิดตำนานวิญญาณผีตัวนี้ไปนะฮะ ก็คือส่ง Big Smoke กลับลงหลุมอีกรอบนึงนะฮะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะฮะ ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามายังสถานที่โกดังของ Big Smoke นะฮะ มันก็จะเป็นเหมือนเขาวงกตนิดนึงนะฮะ อาจจะซับซ้อน และสถานที่ตรงนี้ครับไม่มีคนอยู่มานานแล้วนะฮะสำหรับสถานที่นี้นะ ก็คือหลังจากที่ Big Smoke ตายนะฮะ โรงงานแห่งนี้ก็ได้ปิดตัวลงนะฮะ และไม่มีใครย่างกายเข้ามายังสถานที่นี้อีกเลยนะฮะ และเหตุผลที่ ซี เจ ได้จัดการ Big Smoke นะฮะ ก็คือ ซี เจ นะฮะ รวบรวมความกล้านะฮะ โดยการไปยึดแก๊งต่างๆรอบเมืองนะฮะ แต่ว่า ซี เจ ก็ยังไม่กล้าที่จะมาพบ Big Smoke นะฮะ ก็คือยังไม่กล้าที่จะมาจัดการ Big Smoke นะฮะ แต่ด้วยเหตุผลที่ ซี เจ จะต้องมาช่วยเหลือพี่ชายของเขานะฮะ ก็คือ Big Smoke ก็ตามละลานพี่ชายของเขาสวีทอยู่เป็นประจำนะ และทีนี้แหละ ซี เจ ก็ต้องมาจัดการ Big Smoke ในท้ายที่สุดนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะฮะว่าเราจะเจอวิญญาณของ Big Smoke อยู่หรือเปล่านะ ในสถานที่แห่งนี้นะฮะ มาดูกันเลย เฮ้ย ไม่เจอว่ะ วิญญาณของ Big Smoke หายไปแล้วนะฮะ เขาหายไปไหนเนี่ย Big Smoke ครับ พี่หายไปไหนแล้ว นี่ไม่มีนะฮะ เราอาจจะต้องลองดูยังสถานที่ต่างๆนะ ดูยังสถานที่ต่างๆ ก็ยังไม่มีนะฮะ หรือว่าเขาจะอยู่ด้านบนนะฮะ เราลองขึ้นไปด้านบนดูนะว่าจะมี Big Smoke หรือเปล่านะ ก็ยังไม่เจอนะ มาดูยังห้องนอนนะฮะ อืม ก็ไม่เห็นนะฮะ ดูเหมือนว่าสถานที่นี้นะฮะ ถูกรกร้างมานานแล้วนะฮะ แล้วก็ไม่มีคนมาใช้เลยเนาะ อืม ก็เสียดายนะ อุปกรณ์ต่างๆก็ยังอยู่ครบเลยนะ ดูเหมือนว่า Big Smoke เขาจะหายไปแล้วนะฮะ แต่ผีที่เขาว่านะมันมีอยู่จริงหรือเปล่าเนี่ย อาจจะต้องกลับไปยังสถานที่เดิมนะฮะ อืม อาจจะไม่มีผีก็ได้นะเนี่ย อืม อ่ะ เอาเดี๋ยว เฮ้ย นี่ไง เมื่อกี้ไม่เห็นนะฮะ แต่ลงมาเจอเฉยเลยนะฮะ นี่ไง Big Smoke Big Smoke โอ้โห เมื่อกี้ผมเดินขึ้นไปด้านบนนะฮะ ไม่เจอนะ <laughs> แต่มาด้านล่างเจอเฉยเลยนะฮะ นี่เลย เอาเดี๋ยว อยู่ดีๆมาทักทายกันแบบนี้ไม่ได้นะ ผมจะเอาดอกไม้มาให้ Big Smoke เพื่อจะไว้อาลัยให้เขาไปสู่สุคตินะฮะ มา เอาดอกไม้ยัดหน้าหน่อย <laughs> เฮ้ย ดูเหมือนว่า ตัวมันจะทะลุไปเลยนะ เอานี่มันวิญญาณของจริงนี่หว่า เดี๋ยว Big Smoke เดี๋ยว เอาดอกไม้ไป โอ้โห เหมือนจะไม่ช่วยอะไรเลยนะฮะ โอ้โห Big Smoke จัดเต็มเราเลยทีเดียวเชียวนะ หลบก่อนแล้วกันนะ เราอาจจะต้องใช้กล้องอินฟราเรดในการมอง Big Smoke นะฮะ เอาเห็นเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราอาจจะต้องจัดการ Big Smoke แล้วนะฮะ ดูเหมือนว่า Big Smoke แกก็ยังแค้น ซี เจ อยู่นะฮะ ตอนนี้จังหวะนี้ จัดเลยแล้วกัน นี่ ยิงยิงยิง อุ้ย ดูว่าจะไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่นะฮะ Big Smoke นี่ก็ดุจัง ดุจังเลยครับ เจอกันหน่อยดิ เจอกันหน่อย นี่ เจอกันหน่อย ไปแล้วผมจังหวะนี้ เฮ้ย Big Smoke ก็ยังตามมานะฮะ อ่ะ เราอาจจะต้องไล่มายังจุดนี้นะฮะ ก็คือสถานที่รูปปั้นของ Big Smoke นะฮะ นี่ไงไม่ตามมาแล้ว อ้าวไม่ใช่แล้ว จังหวะนี้ต้องเจอกันหน่อยแล้ว Big Smoke เหมือนยิงไม่เข้าเลยนะฮะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมว่าเรามีไอ้นี่อยู่นะ เรามี อาร์ พี จี อยู่นะ เจอกันหน่อยแล้วกัน Big Smoke เอาหน่อยแล้วกัน Big Smoke โอ้โห ไม่ ไม่สะทกสะท้านเลยนะฮะ Big Smoke เนี่ย จัดหน่อย เอ้ย ก็ยังนิ่งอยู่นะฮะ โอ้โห ขนาด Big Smoke อยู่ในเปลวไฟนะฮะ แกก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะ ไม่เป็นอะไรเลย Big Smoke นี่แข็งแกร่งจริงๆนะฮะ นี่ก็คือวิญญาณของ Big Smoke นะ เราอาจจะต้องหาวิธีอื่นในการจัดการนะฮะ เพราะว่า Big Smoke ดูเหมือนว่าแกจะค่อนข้างที่จะอึดแท้แน่นอน นี่ เอาเดะ ยังไงเล่าไปแล้วผมจังหวะนี้ โอ้โห รอดมาได้ไงเนี่ย เอาดิครับ มา Big Smoke เจอกันหน่อย โอ้โห เหมือนจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะ ต้องอินฟราเรดหน่อยมองไม่เห็น เอาดิ Big Smoke เอาดิ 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 ตายยากเลยเนี่ย Big Smoke เราเนี่ย อาจจะต้องใช้ปืนแบบรัวๆเลยนะฮะ นี่ไง ปืนลูกซองบ้างแล้วกันนะ นี่ไง Big Smoke ใกล้ ใกล้จะไปแล้ว ใกล้จะไม่รอดแล้ว โอ้ย เอาดิ Big Smoke เริ่มสีเหลืองแล้วนะฮะ สีส้มแล้ว <laughs> แต่ก็ยังไม่ ไม่เป็นอะไรนะฮะ เราอาจจะต้องใช้ปืนแบบนี้เลย ไหน Big Smoke ยังไงเล่า ยังไงเล่า Big Smoke นี่ไง เริ่มหัวแดงแล้ว หัวแดงแล้วใช่ไหม Big Smoke เอาดิ ไม่ตายเฮ้ย อาจจะต้อง อาร์ พี จี ไล่ล่าเลยนะ อาร์ พี จี ไป ฟุบเข้าให้ โอ้โห ไม่เป็นไรเลยเลยเนี่ย กระโดดมาใกล้เราเฉยเลยนะฮะ นี่ไง ล่วงแล้วนะฮะ ในที่สุดเราก็ปิดตำนาน Big Smoke จนได้นะฮะ ตอนนี้ Big Smoke ได้เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ เสียชีวิตรอบสองนะจังหวะนี้ <laughs> นี่ไงผี Big Smoke นะฮะ ตอนนี้เราก็สามารถจัดการตำนานผี Big Smoke ได้แล้วนะฮะ ก็ถือว่าเราได้จัดการ Big Smoke รอบสองแล้วกันนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะ แล้วก็ปิดตำนาน Big Smoke อย่างที่อาถรรพ์ในบ้านของ Big Smoke จนได้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามก็ด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม